พูดถึงเกมวันนี้หน่อยเสมอกับอยุธยา 0-0 เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ เสียดายครับ เราก็มีโอกาสเขาก็มีโอกาสเนาะมันก็สูสีเขาอยู่ที่4เราอยู่ที่5แต่ก็ดีใจที่ ตั้งแต่เข้ามาเป็นรักษาการเรายังไม่แพ้ใครนะ5นัดแล้ว5นัดแล้วนะครับ
ครับ พูดถึงสถานการณ์ทีมตอนนี้นิดหนึ่งครับ หลังจากที่ ก้าวขึ้นมาเป็นรักษาการประธานสโมสร ตอนนี้สถานการณ์ของทีมเป็นไงบ้างครับ เรื่องหลังบ้าน
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะว่าทุกๆคนช่วยกันครับเราเป็นสโมสรที่อยู่ได้เพราะว่า แฟนบอลช่วยกันซื้อเสื้อ ช่วยกันซื้อตั๋วปี ช่วยกันเข้าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ครับเราวันนี้คนดูเยอะสุดได้เงินค่าตั๋ว ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาท
อืม
ครับแล้วก็ได้ ช่วยกันซื้อตั๋วปีแสนกว่าบาท นะครับก็เลยทำให้นักเตะได้เงินเดือนแล้วแน่ๆครับหมายถึงว่าต้นเดือนหน้าก็จะได้แล้วเดือนที่ผ่านมาก็ได้แล้วด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาได้ก็เพราะว่านักเตะทุกคนรวมใจกันครับทุกคนช่วยกันลด ค่าเหนื่อย ลงก็เลยทำให้เรา มีจ่าย นะครับจาก800กว่าบาทขึ้นมาเป็นล้านกว่าบาทแล้ว
เท่ากับว่าตอนนี้เกษตรศาสตร์ก็น่าจะมีพวกสปอนเซอร์ใหม่อะไรเข้ามาแล้วถูกไหมครับ
ก็มีตอนนี้มีเป็นเจ้าเล็กๆนะครับก็คือผมเองผมกำลังจะทำธุรกิจ โปรตีนฮะเป็น ชื่อว่าเอลเฟอร์ครับกับ ทางทีมวิจัยแล้วก็คุณหมอครับที่จะทำมาเพื่อช่วย ผู้สูงอายุ ที่เริ่มย่อยโปรตีนยากอะไรเงี้ยครับอยากให้มันได้กินของที่มันดีจริงๆครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนแข็งแรงอ่ะเราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ทันได้วางขายครับ <laughs> เอามาสปอนเซอร์
อ๋อ
ทีมก่อนครับจะวางขายจริงๆวันที่1พฤศจิกายนครับ
อืม
ครับก็เอามาสนับสนุนทีมแล้วก็มี ศิษย์เก่าของเกษตรนะครับเอาปาทังก้าครับเป็นขนม แมลงครับมาสนับสนุน มีน้องจากอุดรธานีครับ สนับสนุนน้ำเปล่ามาครับให้มา 50,000 บาทแล้วก็ให้มาเดือนละ200แพ็ค พวกน้ำพวกนี้เวลาขายได้ก็จะเข้า เป็นเงินให้กับนักเตะทั้งหมดอะไรครับก็ดีใจแต่ว่า มันก็ยังอีกยาวไกลครับพี่นะอย่างที่รู้กันว่า ทำฟุตบอลมันก็ใช้เงินเยอะมากนะครับแต่ก็ยังดีที่เด็กเด็กเพื่อนๆรวมใจกันแล้วก็ ช่วยกันสู้เพื่อศักดิ์ศรีของพวกเขาครับช่วยกันสู้เพื่อ ผมก็ดีใจนะเห็นแฟนบอลเขา เราไม่เคยเห็นเกษตรเป็นแบบนี้มาก่อน จากคนดูแบบ100 กว่าคน ตอนนี้1,000 กว่าคน ผมดีใจถึงแม้ว่า บางคนเขาไม่ได้จำเป็นต้องเรียนเกษตรหรอก แต่ว่าเขาเป็นคนไทยฮะ นักเตะเหล่านี้เป็นเหมือนตัวแทนของคนที่กำลังลำบากลำบนอยู่แล้วก็โดนเอาเปรียบ แล้วเขาก็ยังสู้อยู่เลยไม่ยอมแพ้ผมก็เลยรู้สึก ดีใจมากๆดีใจมากๆที่เรา ยังสู้กันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้รับปากไม่ได้รับประกันว่า เราจะสู้กันไปได้อีกนานแค่ไหน แต่ว่าตัวผมเองผมเชื่อนะครับว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นครับ
พี่โน่ครับ จะนั่งรักษาการประธานสโมสรนี่นานแค่ไหนครับพี่
จริงๆตอนแรกผมตั้งเป้าไว้ว่าจะ แค่ถึงครึ่งเลกแรกนะครับ ตอนแรกที่คุยกันนะ คือให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้แต่ว่า เริ่มมีหลายคนแบบอยากให้อยู่นะครับ อยากให้อยู่ยาวๆตัวผมเองขอดูก่อนดีกว่าครับผมไม่ได้สนใจในเรื่องของตำแหน่งอันนี้เลยครับผมสนใจแค่ว่า เพื่อนๆผมจะผ่านวิกฤตได้ไหม ครับจะมีกินไหมจะได้เงินเดือนไหมโอเคมันดีขึ้นแล้วครับแต่ว่า มันก็ยังมีคนที่ลำบากอยู่นึกออกไหมครับทุกคนลดเงินเดือนลงเกือบครึ่งนะฮะ เราก็อยากให้ เขาดีกว่านี้นะอยากให้เขาได้ มากกว่านี้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ แต่ว่าทุกคนก็เข้าใจครับเข้าใจก็พยายามจะฝ่าฟันไปให้ได้ครับต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับเสื้อจากทุกคน มันช่วยทุกคนได้จริงๆครับหนึ่งตัวหนึ่งความหวังจากที่ทุกคนสั่งมาจนตอนนี้ของหมดต้องรอเดือนหน้านะครับถึงจะมาเพราะว่า เสื้อก็เป็นของแบรนด์ต่างประเทศเนาะ เราก็ต้องรอส่วน ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ ถึงแม้ว่าจะ ผมพูดจริงนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินเยอะอะไรนะ แต่ว่าผมรู้ว่าทุกคนแบบ มาช่วยเพราะว่าเขา อยากช่วยเขามาด้วยใจจริงๆ บางเจ้านะครับไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่ได้มาช่วยเพราะว่ารู้ข่าว ก็เลยรู้สึก ซาบซึ้งใจแล้วผมก็เชื่อด้วยว่านักเตะทีมเราเขารับรู้ได้นะครับ ปกติถ้าอย่างที่เห็นกันครับต่างชาติมาเจอแบบนี้เขา ฟ้องแน่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้รับประกันนะไม่ได้รับประกันว่า คือเราก็คุยกันตรงๆผมไม่ได้ห้าม เพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม แล้วจะฟ้องก็ฟ้องเราก็คุยกันตรงๆ นะครับ แต่ สู้กันมาได้ถึงขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าเรามองข้ามช็อตไปแล้วครับ ข้ามไปแล้วว่า ตอนนี้มีแค่2ทางนะครับ เราจะสามารถ pay off ได้ไหม หรือเราจะกลับมาหนีตกชั้น นะครับถ้าเกิดว่า รายได้มันไม่ได้เข้ามาเยอะเราก็ต้องจำเป็นต้องปล่อยตัว ที่เขาถ้าเพื่อนๆเขามีทางที่ดีอะครับพี่เนาะถ้าเขาได้เงินเยอะกว่าแล้วมันทำให้ครอบครัวเขา มั่นคงครับเราเข้าใจหมดทุกอย่างเลยแต่เพียงแค่ตอนนี้ ผมก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะอย่างที่พี่ๆเห็นในสนามแล้วล่ะ ทุกคนก็ช่วยกันเยอะมากจริงๆครับ
ครับ
โอเคครับขอโทษครับ
ขอบคุณครับพี่โน่ครับ
ขอบคุณมากครับ